พระมหากรุณาธิคุณสูงล้นฟ้า คุมทั่วล่าจิตใจไทยสุขสม เกล้ากระหม่อมซาบซึ้งน้อมประนม เทิดทูนองค์บรมราชาฟ้าจักรี เกิดใต้ร่มพระบารมีชีวีสุข ทรงปัดทุกข์ทวยไทยมิน่ายหนี ข้าพเจ้าจงรักและภักดี ถวายชีวีแด่ในหลวงของปวงไทย แสนสุขใจได้เกิดในแผ่นดินไทย บุญกุศลดลบันดาลผ่านทางไหน แผ่นดินธรรมแน่แท้แม้ใกล้ไกล เมตตาท่านซ่านไปในแผ่นดิน ทรงห่วงใยอาณาประชาราษฎร์ น้ำพระทัยใสสะอาดไม่ขาดสิ้น ดุจฝนหลั่งจากฟ้ามาสู่ดิน องค์ชีวินดวงใจไทยทั่วล่า ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ขออัญเชิญเทวาทุกชั้นฟ้า ขอภักดีจอมราชันจอมขวัญล่า ขอจงรักด้วยศรัทธาพระมิ่งขวัญ ขอเทิดทูนเหนือหัวดังคำมั่น ขอผูกพันเป็นข้าพระบาทตลอดกาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลดลบันดาล พระองค์ท่านสุขเกษมเปรมปรีดา ขอพระแห่งสวงสวรรค์ปวงเทวา จงปกปักรักษาพระองค์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นาวากาศเอกพิเศษคัมภีร์คัมภีรานนท์ คณะปวงชนชาวไทยพระเจ้าสัตว์และก็ประชาชนปวงชนชาวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
อังเจิญ ติบเตบตา เต มา พระสุง สองหน้า มวลหมู่ข้า เจ้า เอ๋ย โอมสุระเทโวเทวันอันเสวยสุขอยู่เมืองฟ้า จงได้ปากันเป็นหน้าลงมาสู่เล็งมวลหมู่ผู้ข้าตั้งหลาย ตั้งยิงใจท่วนทุนสาองค์อินตาธิราชเจ้า ใจใฝ่เฝ้าถึงพระพรหมและพระยายมราชครุฑนาคน้ำตนองอาจแลกุมพัน หมู่คนทันปรมัยไอสวนมวลหมู่เจ้าสวรรค์เวสสุวรรณหักษาทิศหนเหนือ ภัตตรถหักษาทิศหนวันออกวิรุฬหหักษาขอบเขตใต้ วิรูปักขหักษาหนวันตกแม่ธรณีปกแผ่นลาปฐพีขออัญเชิญถึงอาหักหลวงเทวบุตร พระสยามเทวาธิราชวิสุกัมมเทวบุตรอัญเชิญถึงเทวบุตรหลวงมหิยังคะสุรณะเทวบุตร พิทิวรยะเตบุตรมหิติยังคะเทวบุตรลักขณาเทวบุตรจุตนจุองค์อัญเชิญทิพวิญญาณแห่งองค์พระพญามังรายมหาราชเจ้า โยตนจุองค์แม้ได้ยินเสียงกำยืดยงองค์การแห่งข้าเจ้า จงได้ไขประตูวิมานาผาศาสตร์แก้ววิมานคำ เสด็จกลากาศออกผาศาสตร์ มายังบทนพิธีประกอบพิธีณสถานที่แห่งนี้ พวงลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เมืองเชียงใหม่ในโอกาสโครงการบรรพชาอุปสมบทศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวณบัดนี้ตรีนิสิงเหสัตตานาเกปัญจวิษณุกันเจวะนะเมวะจะเอกยถา นะวะเทวาปัญจพรหมานะมามิหังปฏิทเวราจาอัฏฐอรหันตาปัญจพุทธานะมามิหังพุทธระวัง ธรรมระวังสังฆระวังวิบังสวาหับ สัพเพ กาเมจรูเป หิริสิขราตาเต จันตริเค วิมาเน
เก้าเดือนสิบเดือนครบไว้กำนั้นลงคำสวัส มา ตี อ่าวต้องแม่ไปใน มีวันหนึ่งแม่เจ้าก็มาปวนเจ็บต้องว่าสู่เหยสู่เหยขจใจมาเวยเวย ข้าเจ็บต้องจะเกิดแต่เป็นนักหนากำนั้นปอปิดตาแห่งเจ้า ยิงเอาแม่เจ้าเข้าสู่รถส่งโรงพยาบาล หมอตั้งหลายก็มาถามว่าพี่จะมีลมมาเบ่งก็จะนอ ลางห้องเขาก็เอา มีดมาวากต้องผ่าออกก็มีหลายคนจับลางคนเกิดตามธรรมชาติ มันก็มีมากเป็นธรรมดา แม่ได้เกิดลูกโกตา เป็นโอยโอดข้างคาง เป็นตุ๊กแต่ปางหลังได้เกิดเป็นแม่ยิงจริงได้มาตุกแถมซ้ำปอสอง ตุกเจ็บต้องเกิดลูกว่าใจธรรมดาน้ำหูน้ำตามันปังลงย้อยนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อนุโสสิ ปุริโสสิ ปุจิโสสิ อานาโนสิ นาสิราชพโต อนุญาโตสิมาตาปิตุหิ ปาริปุณวิสติวโสสิ ปาริปุณันเตปัตตจีวรัง กินนาโมสิ
อัตวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตามหัง มัทเกเต มุนิสรา สีเสปฏิทิโต มหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโต มหัง อุเรสะภะคุณากโร หัตเยเม อนุรุทโธ สาริปุตโตจะ ทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลโน จวามเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอนันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคโว กุมารกัสสโป เทโร มเหสีจิตตวา
เชิญคุณเจริญสุขด้วงล้อมจันทร์ ประธานในพิธีได้อธิษฐานจิตจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ภาสิ คุณากโร ปุณโณอังคุลิมา
ขอกราบนมัสการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพปริยัติ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสเกียรติยอดพระอารามหลวง พระเถรานุเถระทุกรูปพร้อมทั้งพระภิกษุสามเณร กราบเรียนท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ผมนายวุฒิสารพนารี ขอกราบเรียนรายงาน ท่านผู้มีเกียรติดังต่อไปนี้ โครงการบรรพชาและอุปสมบทศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครั้งที่สองเป็นโครงการที่ต่อเนื่องมาจากโครงการที่หนึ่งที่จัดขึ้นในกรุงเทพมหานครเมื่อระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา และโครงการนี้เป็นโครงการที่สองที่ท่านนาวาอากาศเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรญาณนนท์ประธานบริหารบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงได้เลือกจังหวัด เชียงใหม่บนพื้นดินแผ่นดินล้านนาแห่งนี้ในโอกาสที่ท่านได้มากราบเป็นเจ้าภาพจัดการงานสาธยายพระไตรปิฎกขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามดำริของพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวง ณ วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวง
ดิฉันตัวแทนของนาวาเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีร์พยานนท์ประธานคณะปวงชนชาวไทยเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ และประธานบริหารบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงขอเป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆที่จะขับเคลื่อน กงล้อแห่งธรรมจักรด้วยการส่งเสริมพระพุทธศาสนา เป็นศาสนาประจำชาติให้ทั้งคนทั้งแผ่นดิน ตั้งมั่นในทานศีลภาวนา ซึ่งนำมา ซึ่งความสงบและเจริญรุ่งเรืองสถาพรอย่างแท้จริงของชาติและแผ่นดิน
วันนี้ถือได้ว่า พระใหม่ที่บวชเมื่อวานนี้ ยังไม่ได้รับบิณฑบาตที่ไหนมาก่อน วันนี้มารับที่นี่ณที่ห้างเมย่า สี่แยกริมคำ นะซึ่งเป็น สายถนนสายนี้เรียกว่าถนนสายวัฒนธรรม จาก สี่แยกนี้ไปถึงหน้าวัดพระเจ็ดยอดพระอารามหลวง ซึ่งเคยจัด กิจกรรม ทำบุญตักบาตรวันเทโวโรหณะสองปีติดกันที่ผ่านมา ได้รับความสนใจได้รับความ อนุเคราะห์ ร่วมใจร่วมแรงร่วมใจกับสาธุชนทั้งหลายเป็นจำนวนมาก แต่คราวครั้งนี้นั้น เป็นเวลากระชั้นชิดไปหน่อยนะเพราะฉะนั้นก็เท่าที่ญาติโยมมาที่นี่ก็เป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่แล้วนะ มาทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรที่ บวชเพื่อเป็นศาสนทายาท สืบต่อยุคพุทธศาสนาและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวของเราด้วย โครงการนี้เป็นโครงการที่ควรแก่การ อนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นโครงการที่ได้ทำเพื่อความเสียสละ ด้วยการเสียสละจริงๆอาตมาภาพได้สังเกตดูแล้วผู้ทำงานทุกท่าน ของโครงการนี้ทำงานด้วยความ ด้วยความศรัทธา ศรัทธาความเชื่อประสาทะความเลื่อมใสต่อพระรัตนตรัย เป้าหมายก็คือเพื่อสร้างศาสนทายาทและเฉลิมพระเกียรติและเพื่อชาติพระศาสนาของเราให้มั่นคง